โดนัลด์ทรัมป์จริงๆแล้วเป็นประธานาธิบดีที่มีความสามารถสูงนะ แต่ว่ามีคนไม่ชอบเยอะเพราะเหตุผลก็คือเขาคาดเดาไม่ได้แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำเพื่ออเมริกานะเขาไม่ได้ทำเพื่อประเทศจีนดังนั้น <laughs> เรามองว่าทรัมป์จะทำยังไงได้ให้อเมริกาได้ประโยชน์สูงสุด การที่ทรัมป์เนี่ยถ้าเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการบริหารประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจีนจะต้องมีเขาเรียกว่ากลยุทธ์เนี่ยที่แตกต่างกับไบเดนเยอะนะฮะโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ จีนจะโดนกีดกันจากสหรัฐไม่มีห่วงโซ่อุปทานที่อยู่ด้วยกันจะแยกห่วงโซ่อุปทานออกจากกันดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจีนต้องวางนโยบายว่าถ้าสหรัฐ ต่ำลงลดลงต้องไปลงทุนที่อื่น การส่งออกของจีนไปสหรัฐเนี่ยมันลดลงทุกปีนะ 10-20% ลดลงทุกปี แล้วมันไปโผล่ที่อาเซียนก็คือหมายความว่าจีนส่งออกอาเซียนมากขึ้นทุกปีเหมือนกันในอัตราที่ใกล้เคียงกันก็มองว่าจีนไม่ได้ตกต่ำในเรื่อง export เพราะว่ามันไปลดลงที่หนึ่งก็ไปโผล่อีกที่หนึ่ง ย้ายฐานการผลิตจากจีนก็มาอยู่ที่อาเซียนแล้วก็ส่งไปสหรัฐเหมือนเดิมสหรัฐก็ใช้ของ Make in อาเซียนแต่โทษครับเจ้าของเป็นคนจีนฉะนั้นมันก็เลยเป็นประเด็นว่า ต่อให้สหรัฐทำยังไงก็แล้วแต่ dual circulation ก็แล้วแต่สหรัฐไม่มีทางหลีกเลี่ยงครับที่ต้องพึ่งจีน
แต่ว่าก่อนที่จะข้ามไปสู่ปี 2025 ค่ะ สิ้นปี 2024 แต่ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องที่จีนเองอาจจะเป็นประเด็นหนักๆ ที่อาจต้องรอลุ้นอยู่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าไม่ใช่ประเด็นภายในประเทศเขานะคะ เป็นประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งในอเมริกา เพราะปีนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่าฝั่งของอเมริกาเนี่ยน่าจะมีการ rematch แน่นอน คุณโจไบเดนกับทางคุณโดนัลด์ทรัมป์น่าจะได้กลับมาอีกรอบ และเราก็เห็นอยู่แล้วค่ะว่าสไตล์ของคุณโจไบเดนถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้บอกว่าเข้ามาแทรกแซงหรือว่าเข้ามา ควบคุมจีนอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าเขาก็ทำอย่างต่อเนื่อง สิ้นปีที่แล้วก็ยังเพิ่งแบบออกกฎมา คุณทรัมป์เนี่ยชัดเจนมากค่ะว่าถ้าเข้ามา ความขัดแย้งระหว่างจีนก็ดูเหมือนจะมีเหมือนกันแต่อย่างล่าสุดอย่างนี้ค่ะ คุณไบเดนเขามีการกล่าวสุนทรพจน์ค่ะ State of Union วันนี้นะคะว่าสหรัฐต้องการแข่งขัน competition กับจีน แต่ไม่ต้องการขัดแย้งหรือมี conflict สหรัฐขาดดุลการค้ากับจีนลดลงแล้วสู่ว่าจุดต่ำสุดตอนนี้เลยนะคะ คุณธานีมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ซึ่งผมมองจุดของโดนัลด์ทรัมป์ก่อนนะโดนัลด์ทรัมป์จริงๆแล้วเป็นประธานาธิบดีที่มีความสามารถสูงนะ แต่ว่ามีคนไม่ชอบเยอะเพราะเหตุผลก็คือเขาคาดเดาไม่ได้การคาดเดาไม่ได้ก็คือคนที่โลเลหรือว่าปิ้นป้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนจะมองนะฮะแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำเพื่ออเมริกานะเขาไม่ได้ทำเพื่อประเทศจีนดังนั้น <laughs> เรามองว่าเขาทำยังไงก็ทำจะทำยังไงได้ให้อเมริกาได้ประโยชน์สูงสุด นะฮะดังนั้นจีนก็มีหน้าที่จะต้องคุยกับทรัมป์ว่าแลกเปลี่ยนยื่นมือยื่นแมวกันว่าทรัมป์อยากได้อะไร นะฮะเขาก็จะได้ แล้วก็ตอบแทนจีนโดยการให้ผลประโยชน์ตอบแทนที่เท่าเทียมกัน เพราะตอนนี้เองอ่ะ FDI ของจีนเนี่ยมันต่ำมาก ฉะนั้น
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าการที่ทรัมป์เนี่ยถ้าเข้ามามีบทบาทในเรื่องของ การบริหารประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยจีนจะต้องมีเขาเรียกว่ากลยุทธ์เนี่ยที่แตกต่างกับไบเดนเยอะนะฮะโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ในช่วงนี้เราก็คิดว่าการประชุมสองสภาที่เมื่อสักครู่พูดถึงเนี่ยก็มีการวางแผนตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะว่า ในเมื่อ FDI มันไม่ดีเนี่ยฉะนั้นการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการที่จะให้มีการลงทุนเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาอย่างที่บอกก็คือ dual circulation ก็คือว่าจีน จะโดนกีดกันจากสหรัฐ ไม่มีห่วงโซ่อุปทานที่อยู่ด้วยกันจะแยกห่วงโซ่อุปทานออกจากกันฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจีนต้องวางนโยบายว่าถ้าสหรัฐ ต่ำลงลดลงต้องไปลงทุนที่อื่น ต้องไปทำงานที่อื่น แล้วต้องให้ประเทศอื่นที่มาทดแทนสหรัฐได้ยกตัวอย่างเช่นอาเซียน รัสเซียบิดอะไรพวกนี้ซึ่งเขามองนโยบายตัวนี้ให้ชัดเจนว่าเขาจะดึงการ พัฒนาการลงทุนต่างๆเนี่ยจากประเทศในกลุ่มอาเซียนและบิดเป็นหลักนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่าที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย New Productive Force เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น supply chain ด้วย มันต้องอาศัยประเทศอาเซียนนะฮะที่ เป็นฐานการผลิตด้วย เพราะอย่างยกตัวอย่างเช่นตอนนี้อัตราการส่งออกของจีนไปสหรัฐเนี่ยมันลดลงทุกปีนะ10-20% ลดลงทุกปี แล้วมันไปโผล่ที่อาเซียน ก็คือหมายความว่าจีนส่งออกอาเซียนมากขึ้นทุกปีเหมือนกัน ในอัตราที่ใกล้เคียงกัน ก็มองว่าจีนไม่ได้ตกต่ำในเรื่อง export เพราะว่ามันไปลดลงที่หนึ่งมันก็ไปโผล่อีกที่หนึ่ง แล้วอย่าสังเกตดูว่าอย่างโซลาร์เซลล์เนี่ยการส่งออกไปโซลาร์เซลล์ไปเมืองจีนเนี่ยจากเมืองจีนไปสหรัฐเนี่ยโดนกีดกันอย่างรุนแรงนะฮะ
มาก
แล้วก็ทำให้มีการลดปริมาณการส่งโซลาร์เซลล์ออกไปเยอะมากเลยในจีน เสร็จแล้วมันไปโผล่ที่อาเซียน คุณกระแตว่าเพราะอะไร
เป็นจากนี่มานี่แล้วค่อยไปนี่นะคะ
ย้ายฐานการผลิต จากจีนก็มาอยู่ที่อาเซียนแล้วก็ส่งไปสหรัฐเหมือนเดิมสหรัฐก็ใช้ของ Make in อาเซียนแต่โทษครับเจ้าของเป็นคนจีนฉะนั้นมันก็เลยเป็นประเด็นว่า ต่อให้สหรัฐทำยังไงก็แล้วแต่ dual circulation ก็แล้วแต่สหรัฐไม่มีทางหลีกเลี่ยงครับที่ต้องพึ่งจีนอ่ะ ฉะนั้นจีนก็เลยมีนโยบายออกมาใหม่เรียกว่า GDI เขาก็นโยบาย GDI เนี่ยนโยบายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็คือ Global Initiative นะฮะ Global Development Initiative ก็แปลว่า โลกต้องพึ่งจีนครับในการผลิตฉะนั้น ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงจีนได้ความหมายคืออย่างนั้นนะครับฉะนั้นจีนก็จะย้ายการฐานการผลิตไปที่อาเซียนฉะนั้นปี 2024 เนี่ยจะเป็นปีที่อาเซียนได้รับเงินลงทุนจากจีนมากที่สุดดูประเทศไทยก็แล้วกันนะรถ EV กระหน่ำกันมา 10 บริษัทแล้วปีนี้ก็จะเพิ่มมาอีกหลายบริษัทนะฮะฉะนั้นฐานการผลิต EV ก็จะมาที่ไทยอินโดนีเซียอย่างเงี้ยเวียดนามก็จะเป็นมุ่งเน้นทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะฮะตอนนี้ FDI ที่จากจีนไปเวียดนามคืออันดับหนึ่งอยู่แล้วคือจีนนะฮะ supply chain ของเขาเนี่ย ปีหนึ่ง500,000 ล้านดอลลาร์นะครับที่ค้ากับเวียดนามประเทศไทยเราก็ 50,000 เองนะครับต่างกัน10 เท่าเลยนะครับเราจะเห็นว่าอัตราการเติบโตของเวียดนามนี่มันสูงมหาศาลเลย ยิ่งการค้ากับจีนเนี่ย50,000 ล้านไอ้500,000 ล้านเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มหึมามากแล้วสิ่งที่เขาส่งไปที่เวียดนามคืออะไรก็คือชิ้นส่วนครับ คืออิเล็กทรอนิกส์ครับไปที่เวียดนามแล้วก็ไปประกอบแล้วก็ไปขายสหรัฐนั่นแหละ ฉะนั้นสิ่งที่เรามองว่าสหรัฐจะหลีกเลี่ยงการไม่ใช้ของจีนน่ะก็เปลี่ยนเป็นใช้ของอาเซียนก็ได้ไม่แปลกอะไรนี่มันภาพเดียวกันกับภาพเมื่อปี
อืม
1990 เลยที่ว่าสินค้าญี่ปุ่นไปบุกตลาดอเมริกาแล้วอเมริกาบอกว่า เฮ้ย Plaza Accord ขึ้นค่าเงินคุณ2 เท่าให้คุณเดี้ยงไปเลยญี่ปุ่นก็เดี้ยงจริงครับญี่ปุ่นก็เลยมี lost decade ขึ้นมาตั้งแต่ปี 1990 เนี่ยแต่เขาใช้วิธีแก้ปัญหาคือย้ายฐานการผลิตออกนอกประเทศหมดเลย แล้วก็คงยังผลิตสินค้าญี่ปุ่นภายใต้แบรนด์อาเซียนอยู่ทุกวันนี้ก็ส่งไปอยู่ทุกวันนี้เราก็ยังส่งสินค้าออกไปทั่วโลกจากอาเซียนอยู่โดยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นจีนก็ทำแบบเดียวกันแหละครับ
อืมงั้นแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นคุณโจไบเดนหรือว่าจะเป็นคุณโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีรอบนี้
ประมาณนี้ครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรต่อจีนอย่างนี้ไหมคะ
มีครับมีเยอะปัญหาเยอะ คือ
<laughs> ยังไง
ผมว่าปัญหามันเยอะมากปัญหานี่มันไม่ใช่เล็กเลยครับปัญหาใหญ่ใหญ่มากแล้วผมคิดว่าใน4 ปีข้างหน้าเนี่ย ปัญหาเราจะต้องเจอ เขาเรียกว่า perfect storm คือหมายความว่ามันจะเป็นพายุรุนแรงกว่าเดิม มันพายุมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ทุกอย่าง
climate change เป็นส่วนทำให้พายุในธรรมชาติมันรุนแรงเนี่ยแต่ว่าตอนเนี้ย การ change ของไฮเทคการ change ของเทคโนโลยีจะทำให้เกิดพายุอันรุนแรง disruption อันมหาศาลกับ เศรษฐกิจโลกเพราะว่าเหตุผลก็คือเดียวก็คือว่าโลกมันเปลี่ยนไงคุณจะให้มันเปลี่ยนแบบเงียบๆเหรอ มันต้องเปลี่ยนแบบรุนแรงอยู่แล้วการ disruption มันหมายความว่ามันต้องล้มของเก่าใส่ของใหม่เข้าไปใช่ไหมฮะฉะนั้นเทคโนโลยีจีนตอนนี้มันจะเริ่มนำสหรัฐในบางเรื่อง สหรัฐหยุดมานานครับแล้วไม่ได้เติบโตมานานครับต่อให้เขาคุมเทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่แต่เขาเติบโตช้าเนี่ยแต่คนเติบโตเร็วเนี่ยยังไงก็ทันกันตอนนี้จีนยังแพ้หลายเรื่องแต่ทุกคนไม่ยอมพูดถึงสิ่งที่จีนชนะไง เขาพูดถึงสิ่งที่จีนแพ้อยู่ไงแต่แพ้ก็แพ้ไม่ได้แพ้แบบขาดนะมันแพ้แบบสูสีอ่ะฉะนั้นการแพ้แบบสูสีก็หมายความว่ามันก็ยังต้องแข่งกันอยู่ว่าใครจะไปถึงที่หนึ่งแต่การไปถึงที่หนึ่งก็ไม่ได้หมายว่าคุณจะกุมตลาดทั้งหมดแค่ที่หนึ่งอ่ะ เหมือนกับพรรคก้าวไกลอ่ะได้151อ่ะก็ยังไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้เลยฉะนั้นที่หนึ่งไม่ใช่ปัญหาครับ ปัญหาคือใครสามารถกุมตลาดได้มากกว่า นั่นคือโจทย์มากกว่าฉะนั้นจีนเองอ่ะบางทีอาจจะมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีต่ำกว่าแต่โทษครับ ถ้าเขาขายได้ถูกกว่าล่ะ อย่างเงี้ย cost analysis ต้องให้ชัดเจนว่า มันมีผลต่อราคา ราคานี่จะเป็นปัจจัยทำให้คนซื้อถึงแม้คุณภาพมันจะไม่เท่าแต่ถ้ามันถูกกว่าตั้งเยอะ ทำไมจะขายไม่ได้ล่ะครับคุณต้องการอะไรอ่ะต้องการสิ่งที่เลิศหรูแต่ราคาแพงเหรอหรือต้องการสิ่งที่พอใช้ได้แต่ราคาพอประมาณมันต้องอยู่ที่ตลาดด้วยอย่างนั้นการกุมตลาดก็ขึ้นอยู่กับบุคคลว่าคนนั้นเขาเป็นใครในตลาดใช่ไหมฮะฉะนั้นโจไบเดนทรัมป์เองเนี่ยเขาก็เป็นเรื่องของราชการครับเพราะไม่ใช่เอกชนฉะนั้นการผลกระทบมันก็แค่ sanction เท่านั้นเองทำได้คือ sanction แล้วก็ sanction ฉะนั้นถ้าโจไบเดนอยู่เนี่ยทุกอย่างจะเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แต่ตอนนี้ค่ะแต่มีคำนึงค่ะคุณธานีค่ะ <laughs> ใช่ก็จะบอกว่าผู้ชนะไม่เท่าผู้กุมอำนาจแต่ตอนนี้ผู้กุมอำนาจก็ไม่ชนะเท่ากับคนที่ดูแลไมค์ให้ค่ะเหมือนไมค์มันโดนเสื้อนิดหน่อยแต่เวอร์ชันนี้น่าจะดีขึ้นค่ะ
ครับ
<laughs> แต่เมื่อกี้แต่มีอันนึงที่อาจจะฟังไม่ถนัดแต่อยากให้คุณธานีช่วยขยายความหน่อยค่ะปัญหาที่จีนจะเจอขึ้นไปหลังจากนี้มันจะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าโลกข้างนอกจะเป็นอย่างไรก็ตามหรือว่าใครจะขึ้นมาเป็นอะไรก็ตามจีนจะยังคงต้องอยู่กับความอดทนแบบนี้ต่อไปอะคุณธานีเราหวังการเติบโตจีนในช่วง อีก10ปีเนี้ยได้ไหมคะ
ผมว่าสบายครับจีนมีเขาเรียกว่ามีแต้มต่อในเรื่องของพลังการเงิน พลังทรัพยากรบุคคลพลังทรัพยากรธรรมชาตินะฮะ เยอะพอที่จะอดทนต่อไปได้อีกนานครับตอนนี้สิ่งที่อดทนไม่ได้ของสหรัฐน่ะสิมีอะไรเราต้องถามตรงนั้นมากกว่าคือผมรู้สึกคุณกระแตจะมองมุมของสหรัฐมากไป
นี่
<laughs> คือเหมือนกับตัวเองยังอยู่ในประเทศสหรัฐอยู่แล้วก็มองมาที่จีน
<laughs>
<laughs> แล้วผมก็เลยไปอยู่ที่จีนแล้วมองมาที่สหรัฐบ้างว่าสหรัฐมีความเลวร้ายหลายๆอย่างที่น่ากลัวมากที่จะล่มสลายอะไรพวกเนี้ยผมเลยมองว่าจริงๆแล้วมุมมองมันขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับว่าทรัมป์เนี่ย
อา
เขากลัวไงครับ ไบเดนเขากลัวไงครับเขาถึงต้องมาต่อต้าน sanction ต่างๆมากมายมหาศาลเพราะเขากลัวไงครับทำไมเขาต้องกลัว คุณกระแตว่า
เพราะเขารู้ เพราะเขารู้ว่ามีสิทธิ์ชนะค่ะ
เขารู้ว่าคู่แข่งเขาเนี่ยมันชนะแน่ๆเขาก็ต้องออกมาขัดแข้งขัดขาเหมือนคุณวิ่งอยู่อะแล้วคุณมองไปข้างๆข้างๆมันจะถึงแล้วคุณก็เอาขาไปขัดเขาน่ะ จะให้เขาล้มอะแต่เขาไม่ล้มอะเขาเคยทำได้กับญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นก็ทำอย่างนี้แหละจะแซงหน้าอเมริกาเนี่ยมาเป็นที่สองอ่ะแล้วก็จะแซงหน้าอเมริกาแม่ก็เอาแข้งไปขัดไปขาเขาให้เขาล้มไง คราวนี้อเมริกาก็มองไปข้างหลังแล้วเห็นจีนจะมาเข้ามาแซงหน้าเขาก็เลยเอาแข้งเอาขาไปขัดไว้จะให้ล้มไงแต่โทษทีครับคนล้มก็คืออเมริกาครับ
อืม
ผมมั่นใจ เพราะว่าเหตุผลอะไรนะฮะ
อันนี้ ค่ะ
เพราะอเมริกามีหนี้ 35.4 ล้านล้าน
อืม
เขาจะเอาปัญญาที่ไหนมาใช้แค่ผมพูดคำเดียวอะคุณมีหนี้ 3.5.4 ล้านล้าน คุณจะเอาที่ไหนมาใช้ ใช้หนี้ยังไงคุณตอบให้ได้ก่อนใช้ถึงอีก100 ปีก็ใช้ไม่หมดเพราะว่าคุณติดลบตลอดปีนี้ยังติดลบอยู่รู้สึกจะ2 ล้านล้านหรือยังไง เฮ้ยคุณติดลบตลอดแล้วคุณไม่บวกแล้วคุณจะหนี้เก่ามันจะลงได้ไงมันก็ไม่ลงใช่ไหมฮะมันจะขึ้นไปถึง100 ล้านล้านเหรียญเหรออันนี้คือสิ่งที่คุณกระแตต้องมองว่าจุดอ่อนของอเมริกานี่จุดเดียวก็ตายแล้วเขาเรียกว่าจุดสลบ จุดอื่นไม่พูดละตอนนี้แล้วจีนมีข้อจุดด้อยที่จะอดทนอดทนอดทนอะไรเขาไม่ต้องอดทนหรอกครับเขาก็ทำงานเขาไปเรื่อยๆเขาไปเรื่อยๆเขาก็ขายของเขาไปเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้มีหนี้มีสินอะไรใช่ไหมเยอะเหมือนอเมริกาอสังหาริมทรัพย์เขาเจ๊ง
เอาไป
มันก็คือตึกอ่ะตึกก็อยู่ในประเทศเขาอ่ะ ตึกมันสร้างมาเยอะเกินไปเอาก็หยุดสร้างสิ แล้วก็ให้ ตลาดมันเติบโตแล้วเดี๋ยวมันก็ absorb demand supply มันตัดกันเมื่อไหร่ค่อยสร้างใหม่ที แต่ผลกระทบมันอ่ะมันมีประมาณช่วง5ปีที่จะถึงเนี่ยมันจะทำให้ demand มันน้อยลง
ค่ะ
supply มันเยอะเกินไป demand มันน้อยลงเศรษฐกิจมันเลยไม่โตพอเศรษฐกิจไม่โตปุ๊บคน suffer คือประชาชนประชาชนไม่มีงานทำเพราะปีนี้จบมา42ล้านคนอ่ะ บัณฑิตจบใหม่42ล้านคนเอาที่ไหนมาทำงานอ่ะมันไม่มีงานทำอ่ะมันตกงานมันก็ suffer มัน suffer มันก็เดือดร้อนมันเดือดร้อนมันก็เลยทำให้มีการ ปั่นป่วน แต่ว่าก็แก้ปัญหากลายเป็นไปทำนาบ้างไปอยู่กับพ่อแม่บ้างอะไรพวกนี้ก็ แก้กันไปแต่ถามว่ามันเป็นจุดร้ายแรงไหมมันก็ทำให้สังคมมีปัญหา เพราะว่าอัตราเติบโตที่ผ่านมามันสามารถ absorb งานได้แล้วกับนโยบาย Common Prosperity เนี่ยทำให้จีนชะงักเพราะเหตุผลเดียวก็คือว่าเขายังยืนหยัดอยู่ด้วยว่าเขาจะเป็นสังคมนิยมเขาไม่ได้เป็น ทุนนิยมแบบเสรีนะเขาเลยต้องทำนโยบายนี้ออกมาเพื่อให้ประชาชนเบรกประชาชนว่าอย่าเหลิง อย่าคิดว่าตัวเองเป็นทุนนิยมเสรีเหมือนอเมริกา ซึ่งผมว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่าถ้าคุณทำตัวแบบอเมริกาคุณก็จะเจอปัญหาเดียวกันก็คือประชาชนก็จะแบบ เหมือนกับว่านึกว่าตัวเองรวยแล้วก็ใช้เงินฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยแล้วก็มันก็จะเข้าไปสู่ cycle ของการล้ม ก็คือคนที่ไม่ทำงานแล้วมีเงินเนี่ยมันส่วนมากมันจะใช้เงินฟุ่มเฟือยไงหรือง่ายเงินมาได้ง่ายมันก็จะใช้เงินฟุ่มเฟือยเขาทำให้ประชาชนเขารู้ว่าการได้เงินมามันลำบากนะจะต้องอดออมนะตอนนี้จีนมีอัตราออมเงิน 37% หมายความว่าใช้7 37% ที่เหลือเก็บนะ อัตราการใช้เงิน 37% นะซึ่งตัวนี้ทำให้เศรษฐกิจหรือ การคลังของจีนมั่นคงแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหนี้สิน มันผิดกับอเมริกาเลยอเมริกาใช้ 69 คือหามาได้100ใช้ 69 หนึ่งเท่าตัวเลยครับ ตัวนี้ทำให้เศรษฐกิจอเมริกาไม่มั่นคงคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมั่นคงสิเขาบริโภคสูงเขาเลยมี เขาเรียกว่าอัตราบริโภคสูงโทษทีครับคุณอัตราบริโภคสูงแต่คุณไม่ได้ผลิตเองครับคุณไปซื้อเขามาซื้อจีนมาซื้อญี่ปุ่นมาซื้ออาเซียนมาเอามาใช้แล้วก็พิมพ์กระดาษให้เขากระดาษกระดาษกระดาษส่งให้เขาแต่ไม่มีสินค้าออกมามันก็คือหนี้สิครับหนี้มันก็เป็นหนี้สิครับพอเป็นหนี้ปุ๊บมันก็เจ๊งสิครับ